สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทําเงินฟรีทูมิวเล็ตนะครับที่ได้ทําการถอนไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของทูมิวเลตมานะครับผมถอนไปจํานวน400บาทนะครับรายการแรกนะครับ100บาทรายการที่2เนี่ย50บาทแล้วก็รายการที่3 2 50บาทนะครับผมเป็นแอปใหม่ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกัน ด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีช anel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทําเงินฟรีทูมอนี่โวลเล t นะครับจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเป็นแอปเล่นเกมทําเงินโวลเล t ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนซักบาทเดียวนะครับแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปใหม่ที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่สนใจดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทําเงินทูมอนี่โวลเล t กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับการดาวน์โหลดนะครับสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับดูในคลิปด้านซ้ายมือได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอป,ปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอป,ปที่ใช้ในการทำเงิน t u m a n y Wallet นะครับที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับผมก็เป็นแอป,ปนี้เลยนะใครที่ได้ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทาเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับสามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะไม่ต้องกดลิงก์ดาวนโหลดก็ได้นะครับสามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับ,ส,าารรบส่วนใคร ค้นหาไม่เจอก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนและก็วิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมได้ทําคลิปสอนไว้แล้วนะสามารถดูด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับว่าวิธีการสมรัครวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องทําแบบไหนอย่างไรดูด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยหลังจากใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูที่เมนูด้านล่างนะครับเมนูด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด5เมนูนะครับผมตามด้านล่างตรงนี้เลยนะเมนูที่1นะครับก็จะมีในส่วนของข้อเสนอและก เมนูที่2ก็จะเป็นข้อเสนอในส่วนของการทําภารกิจของรางวัลนะและก็เมนูที่3จะเป็นรางวัลและก็เมนูที่4จะเป็นกระเป๋าตังค์และก็เมนูที่5เป็นของฉันนะสำหรับการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปแล้วก็ลงคลิปให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับและก็กดเข้าไปที่เงินสดนะสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินที่ผมได้ทําการถอนไปนะครับสถานะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นคําว่าชําระเงินสําเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินตรงนี้เลยนะครับการถอนเงินเนี่ยผ ได้ลงวิธีการถอนให้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถอนเงินแบบไหนอย่างไรแล้วก็ยอดเงินที่ผมถอนไปเนี่ยเท่าไรนะครับการที่ผมถอนให้ดูเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าทางแอปเนี่ยสามารถทําเงินได้จริงนะครับนี่คือหลักฐานการรับเงินนะครับแล้วก็เงินที่ถอนไปเนี่ยเข้าโทมานี่วอลเล็ t เรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินไม่ถึง1วันนะเงินเข้าที่ r u มานี่วอลเล็ตเลยสำหรับการทําเงินนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานและก็การทํารายได้เนาะในส่วนของการทําเงินเนี่ยไม่ยากเลยนะครับสำหรับสายเล่นเกมชอบการเล่นเกม ทำรายได้นะครับก็ให้เรามาดูที่เมนูที่1ด้านล่างซ้ายมือนะครับในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีตัวภารกิจแอปต่างๆที่เราสามารถทาได้เลยเนาะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยเราได้รับเงินฟรีเลย5บาทนะครับผมเพียงแค่เราสมัครครั้งแรกเนาะเราก็สามารถทําเงินเก็บสะสมเมื่อครบจํานวนตามขั้นต่ําเราก็สามารถถอนเข้าทุงนิวโบรกได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวภารกิจมีอะไรบ้างนะครับ อันที่1น,นะครับก็จะเป็นการทําภิรกิจจากการติดตั้งแอปนะครับในส่วนของ Tele g กรมแอป Tele g กรมนะครับใครที่ยังไม่เคยติดตั้งเนี่ยก็สามารถกดข้อเสนอแล้วก็ทําการติดตั้งลงในเครื่องได้เลยติดตั้งแอปและลองเล่น2อถึงสนาทีรับคะแนนอยู่ที่ 1, 3 8 0คะแนนนะครับแอปที่2นะครับผม อาจจะมีคะแนนให้เราอยู่ที่ทั้งหมด45,510คะแนนข้อที่1ติดตั้งแอปนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับทำขั้นตอนก่อนหน้านี้ให้เสร็จสิ้นนะครับจากนั้นกลับไปยังหน้าปัจจุบันและคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อดําเนินการข้อเสนอนะครับอันนี้ก็ทําการสมัครให้เรียบร้อยเนาะนะครับมันมีหลากหลายแอปเนาะให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องของเราเราสามารถเลือกติดตั้งได้เลยว่าเราจะเล่นเกมแนวไหนทําประมาณไหนนะครับ เมื่อเราทํายอดเงินครบ18บาทขั้นต่ํำก็สามารถถอนได้นะต่อมานะครับเรามาดูที่ข้อที่2เมนูที่2นะครับ เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าภารกิจที่เราทําค้างไว้นะอย่างเช่นเกมแตงโมนะครับที่ผมได้เล่นค้างไว้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือข้อเสนอก็คือเราจะต้องเล่นให้ครบตามนาทีที่เขากําหนดนะครับก็คือเล่นเป็นเวลา2000นาทีนะครับถึงจะได้รับคะแนน2 0 0แสนคะแนนตามที่เขากําหนดไว้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็กด get สองแสนคอยด้านล่างนะครับตรงลูกศรเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นเกมให้ครบตามนาทีที่เขากําหนดไว้นะครับถ้าเราเล่นจนครบแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเหรียญ ทองมาเพิ่มนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเมนูที่3เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทําภารกิจประจำวันนะครับทำได้ทุกวันเลยในการรับคะแนนนะครับทํา1งานให้เสร็จสิ้นนะครับทำสามงานให้เส,ร,สนนร็จสิส้นแล้วก็ทํา5งานให้เสร็จสิส้นนั่นเองนะครับแนะนําเพื่อนมารับเหรียญน,นะครับสามหมื่นเหรียญทองเนาะก็สามารถกดตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าการแนะนําเชิญชวนเพื่อนต่อได้การทําตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทําเหมือนกันหมดเลยขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนเ,อน,เอนเองว่าจะทําหรือ ว่าไม่ทำนะครับการเชิญเพื่อนเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำเงินได้เร็วที่สุดแล้วนะ ต่อไปนะครับในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับหรือว่าการถอนเงินน ulas, right> ั่นเองครับการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่10บาทขั้นต่ำเนาะนะครับ10บาทขั้นต่ำการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยเขามีเงื่อนไขนะครับแจ้งด้านล่างเลยนะครับว่าต้องทําอะไรบ้างนะครับอันนี้หนึ่งนะครับทำงานให้เสร็จสิ้นนะครับ5งานนะครับผมก็คือ5งานนะครับ5งานจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมทาให้เสร็จสิ้น5อันนะครับแล้วก็10บาทอันที่2อนะครับอันนี้เนี่ยต้องแนะนําเพื่อน2คนให้สําเร็จนะแล้วเราก็จะทําการถอนได้ จำนวน10บาทนะครับต่อไป30-50หเนี่ยเห็นหลายคอมเมนต์นะครับว่ามันต้องทําภารกิจด้วยถึงจะทําการถอนได้เนาะซึ่งที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นบอกเนาะว่าต้องทําภารกิจนะครับเห็นไหมมันก็ไม่ได้ขึ้นบอกนะครับมันขึ้นแค่จํานวนเหรียญทองนะว่าทําให้ครบเหรียญทองก็ถอนได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยผมกดให้ดูนะจำนวน50บาทนะครับผมก็ไม่ต้องทําภารกิจอะไรนะไม่แน่ใจว่ามันพ่วงกับการแนะนําหรือว่าเชิญเพื่อนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็กดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นให้เราท ภารกิจมันขึ้นให้เราเกาะข้อมูลในการรับเงินนะครับตามที่ผมได้อธิบายในคลิปนี้นะ,ละหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันต้องทำภารกิจก่อนถึงจะทำการถอนเงินได้นั่นเองนะครับก็ลองดูนะถ้าของใครขึ้นทำภารกิจเก็ะทำตามภารกิจที่เขากำหนดไว้นะครับแต่ถ้าของใครขึ้นแบบผมก็ถอนได้เลยนะสำหรับรายการ100บาทแล้วก็250บาทเนี่ยเราจะต้องทำการแนะนำเพื่อนให้ถึงตามจำนวนที่เขากำหนดก่อนนะเนาะนะครับ100บาทจะต้องแนะนำเพื่อน20คนเมื่อเราแนะนำเพื่อนครบ 20คนแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดให้เราถอนอยู่ที่100บาทแต่ถ้าเราแนะนําเพื่อนครบ50คนมันก็จะเปิดให้เราถอนอยู่ที่250บาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือการทําเงินของแอปนี้นะก็ลองทําดูได้นะครับต่อไปเมนูที่5นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบัญชีของเราเนาะเมนูที่1เป็นการผูกโค้ดเชิญนะครับคือการกรอกรหัสการเชิญของเพื่อนนะมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มอีก200เหรียญทองนะมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้ไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ข้อความนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูที่2ในการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับส่งคําติชมนะครับหรือว่าอยากจะสร้างคําถามข้อเสนอแนะให้กับทางแอปเนี่ยแล้วก็เขียนเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับอยากจะให้แอปเนี่ยปรับ ในส่วนของคะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินหรือว่า,ายกเลิกในส่วนของตัวภารกิจไปก็สามารถแจ้งได้นะและก็การเปลี่ยนภาษาต่างๆตรงนี้ก็มานี้นะครับแอปนี้เนี่ยสรุปให้เลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอน100%ใครที่เล่นแอปอยู่แล้วก็ถอนเงินได้แล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้มีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ